สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Fighting Fish Chonburi นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาอัปเดตชมพู่น้ำดอกไม้นะครับที่ผมได้ทำการเพาะเอาไว้นะครับ พอดี ช่วงนี้ จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า พอดีที่บ้านทำ ก่อ ทำครัวใหม่นะครับกำลังจะต่อห้องนะครับ จะทำห้องนอนให้น้องนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ มัน ชมพู่น้ำดอกไม้เนี่ยมันงอกแล้วนะครับแต่ว่า เมื่อวานไม่มีเวลาถ่ายนะครับจะต้องรีบเอาลงถุงเพราะว่าต้นมันสูงมากแล้วมันยัน กระปุกที่ทำการเพาะไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เราจะได้สักกี่ต้นนะครับไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลังจากที่เอาออกจากกระปุกแล้วเนี่ย ก็จะต้องเอามาพักไว้ก่อนนะครับ พอใส่ถุงเพาะแล้วเนี่ยครับ นี่นะ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ นี่ค่อนข้างมืดไปนิดนะครับ ก็คือจะต้องเอามา <coughs> พัก ไว้เพื่อไม่ให้เขาโดนอากาศโดยตรงนะครับ พอเขาถ้าเกิด โดนอากาศโดยตรงเนี่ย เดี๋ยวมันจะช็อกนะครับแล้วก็ ยอดก็จะเหี่ยวลงไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ กระปุกนี้ นี่นะครับ มันเนี่ยครับมันชน กระปุกเพาะแล้วนะครับ มันก็เลย ยอดก็งอครับถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานมันโดนไอ น้ำเนี่ยในกระปุกเพาะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ยอดเน่านะครับ มันมีบางต้นนะครับที่ เอาออกไม่ทันก็มียอดเน่าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นบ้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ เป็นชมพู่น้ำดอกไม้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เยอะมากครับหลายต้นนะครับเวลา อย่างที่บอกนะครับคือ เวลาเพาะเนี่ยให้ แบ่งเขาออกมา เป็นชิ้นๆชิ้นๆเลยนะครับตามที่เป็นรอยแยกนะครับเพราะว่าหนึ่งชิ้นนะก็เป็นต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ นี่นะครับ เอามา พักไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เขา ไม่ให้เขาโดนอากาศโดยตรงนะครับ สักประมาณ 3-4 วันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผักกันบ้างนะครับนี้ เรามาดูผักกันครับ นี่นะครับผักสลัดที่ ปลูกไว้นะครับอันนี้ มี บางต้นนะครับเก็บไปกินแล้วนะครับเนี่ยครับอันนี้คือ ทำการ เด็ดไปกินนะครับ ไม่ได้ถอนทั้งต้นนะครับก็คือกินเองในบ้านนะครับ พวกนี้ นี่นะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรนะครับ นี่ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยคือ เด็ดเอาไปนะครับไม่ได้ตัดไปทั้งต้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ขายนะครับโอ้โหดูผักกาดครับงามมาก โอ้ต้นคะน้าก็ต้น ใหญ่แล้วนะครับ งามทีเดียวนะครับคะน้านะครับ อันนี้เป็นมะเขือยาวนะครับ นี่มะเขือยาวอันนี้จะปลูกไว้กินเองนะครับมะเขือยาวเพราะ ยังไม่มีเลยนะครับ นี่เป็นส่วนบอนไซนะครับ ต้นโพนะครับต้นนี้ ตอนแรกที่เขาแตกทางฝั่งทางนี้นะครับ มันเหี่ยวแล้วก็มันก็ ตายไปนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่า อันนี้จะรอดไหมนะครับวันนั้นรีบร้อนไปนะครับรีบตัดเกินนะครับ นี่นะครับอันนี้ต้นนี้เหมือนกันนะครับที่ขุดมานะครับมี3ต้นนะครับมีต้นไกลต้นนี้นะครับต้นแล้วก็ ต้นโพนะครับแล้วก็มีต้นไทรต้นนี้นะครับ ที่ วันนั้น คลิปก่อนหน้านี้ผมไปตัดมานะครับไปขุดมานะครับนี่นะครับ นี่รอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นทับทิมนะครับ กำลังงามเลยนะครับทับทิมต้นนี้ ส่วนนี้ มะขามนะครับ นี่ก็จะเป็นมะขามเหมือนกันนี่ต้นโพนะครับ นี่อันนี้นะครับ ขอแก้ ข่าวหน่อยครับ คลิปที่ทำไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ผมก็ บอกว่าเป็นต้นสตรอเบอรี่นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันคือมะเดื่อหมดเลยนะครับนี่โอ้โหกลายเป็นว่า ติดมะเดื่อเยอะมาก นะครับเพราะ คิดว่าเขาจะไม่งอกนะครับกลายเป็นว่า เพราะว่ามันเพาะไว้ในกระปุกเดียวกันนะครับต่อไปก็คือ ถ้าเกิดว่าใครมีกระปุกเยอะเนี่ยเราทำการเพาะแยกจะดีกว่านะครับอันนี้คือมันเป็น เกิดการผิดพลาดเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ช้อนเงินช้อนทองนะครับ นี่ซื้อมานะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นอะไรทราบไหมครับนี่ ผมก็ไม่ทราบจื้ยไม่ใช่นะครับอันนี้คือต้นแอปเปิลนะครับ แอปเปิลนี่เพาะไว้หลายเมล็ดนะครับกินแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจวิธีการเพาะแอปเปิลเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่สนใจก็ ไปหา ชมในคลิปของคนอื่นนะครับมันมีวิธีอุ๊ยโอ้โห ไปหาชมของคลิปของคนอื่นได้นะครับ เพราะว่าเขามีสอนอยู่นะครับ การเพาะแอปเปิลนะครับ อันนี้จะเป็นต้นอะไรเอ่ย บักขามนะครับสวนป่านะครับนี่ สวยนะครับ กำลังงามเลยครับต้นนี้ ไม่ใช่สวนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมะเขือเจ้าพระยานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงขายแล้วนะครับแต่จะลงขายในเพจนะครับ แล้วก็ในเฟซส่วนตัวนะครับ ต้นละ20นะครับคืออันนี้สมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้ ก่อนที่จะฉีดพ่นยา กันแมลงนะครับ จะมี โดนหนอนชอนใบบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ตัดทิ้งนะครับ นี่นะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์นะครับมีคนถามถึงเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์เดี๋ยว ผมยังหาถุงซิปใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าหาถุงซิปใส่ได้แล้วเดี๋ยวจะจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ที่ปลูก ใบโหระพานะครับ มันจะมี ตอนที่เก็บมันจะมี ที่ มันเหี่ยวไปบ้างนะครับ แต่ก็กำลังแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนเก็บไม่ได้ใช้มีดตัดนะครับ หรือว่ากรรไกรตัดกิ่งตัดนะครับ อันนี้นี่นะครับที่ทำการดัดเอาไว้นะครับ อันนี้กิ่งนี้ กำลังจะโตนะครับ เดี๋ยวรอให้เขายาวไปอีกสักนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวค่อยโน้มลงมานะครับ เห็นไหมครับ นี่ยอด เริ่มตั้งขึ้นนี้นะครับ เราได้ผลผลิต เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เดี๋ยวรอเลี้ยงเขาไปอีก สักพักนะครับ ให้เขายาวขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ ทำการโน้มเข้าไปนะครับ ก็จะเราก็จะได้ ต้น จำนวนต้น จำนวนกิ่งที่มากขึ้นนะครับ ไม่ใช่จำนวนต้นนะครับ อันนี้จะเป็นต้น อะโวคาโดนะครับ นี่นะครับ วิธีการเพาะอะโวคาโดก็ อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอา เวลากินแล้วก็ เอาเหลือแต่เม็ดเขาไว้นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็เอามา ปักลงดินไปนะครับ ประมาณสักครึ่ง เมล็ดนะครับ ในดินปลูกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชมพู่น้ำดอกไม้เหมือนกันนะครับต้นนี้ คือต้นแรกที่ทำการเพาะนะครับ มันมีช่วงที่เป็นหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวเนี่ยแล้วก็ จะเกิดใบไหม้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่งเปลี่ยนดิน เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอให้ชุดใหม่เนี่ยเขาแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวก็จะขายเหมือนกันนะครับ ต้นชมพู่น้ำดอกไม้นะครับสำหรับคนที่ถามมานะครับ สอบถามมาเดี๋ยว รออีกสักหน่อยนะครับ เพราะต้นเขายังไม่แข็งแรงนะครับ นี่โหระพานะครับ นี่นะครับ เวลา เราโน้มมาเนี่ยเขาก็จะ ได้ยอดเพิ่มอีกอย่างนี้เราก็โน้มมาทางนี้อีกได้นะครับอย่างเงี้ย เราก็จะได้ผลผลิตเพิ่มนะครับ เนี่ยอย่าเพิ่งไปตัด อย่าเพิ่งไปกินเขานะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ต้นหนึ่งเราก็จะได้หลายกิ่งเลยนะครับ อันนี้คือส่วนที่ต่อเติมขึ้นมานะครับทำเป็นครัวนะครับ กำลังทำอยู่นะครับ หน้าผมก็จะลอกๆหน่อยนะครับ เพราะเชื่อม นะครับฝีมือ ในการเชื่อมครับยังกับปวกกินนะครับ เชื่อมไม่เก่งนะครับ แต่พอเชื่อมได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน คลิปต่อไป จะมีอะไรคืบหน้านะครับเดี๋ยว มาติดตามชมกันได้นะครับส่วน พวกต้นพันธุ์แล้วก็เมล็ดพันธุ์นะครับ อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่เพจนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์เพจไว้ใน ด้านล่าง ของคลิปนี้นะครับ ถ้าว่าใครสนใจนะครับก็ไปติดตามเพจได้นะครับ เพจFighting Fish Chonburi นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม